ายสีกันครับ
ทำอะไรลูก
นี่ก็ไก่
พญาจะทำอะไร
ทำกอไก่
อ๋อเขียนกอไก่อะเขียนเขียนให้เขียนเออชอชิงตีดังเสร็จ
แล้วก็ ตีดัง ตีดังนี่
เออโอ้คอระฆังอันนี้คอระฆัง
ก็สีดีละ ขอละครังขอละครัง
เออเขียน
เดี๋ยวเฮียจะวาดให้ดูนะ
ตัวนี้ก่อนลูกไปทีละบรรทัด
เดี๋ยวเฮียจะวาดให้ดูมันต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วก็ลงมาเลย
โอ้เก่งมาก
เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้
เก่งเก่งเออสวย สวยลูกสวย แล้วก็เขียนต่อไปเรื่อยๆลูก
เพื่อนเขียนไม่ได้
เออ แล้วเขียนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเขียนให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าพัญญาทำเป็นไหม เร็ว
ทำเป็น
เออ
มันต้องจะเป็น
เขียนตัวนี้ก่อนยังไม่เสร็จเลย
เล่นแบบนี้
ขอดหัวก่อนไม่ใช่เหรอลูก
นะ
เออขอดหัวก่อน
แล้วก็ลงมาทางนี้
ใช่ขีดลงไปตรงๆเลย นั่นแหละลูก ตอนนี้พัญญาอยู่อนุบาล2ครับ
เหรอ
ใช่
อยู่ดูมาสอง
แล้วก็4ขวบแล้วครับ4ขวบแล้วเอาเขียนตัวนี้อีกลูก ไม่ใช่ขีดลงไปลงตรงก่อนแม่บอกนะ เออขีดลงไปตรงๆก่อน ไงบอกว่าจะเขียนให้ท่านผู้ชมดูไง เขาไม่เขียนแบบนั้นนั่นน่ะ
นะ
เขียนใหม่เขียนตัวนี้ใหม่เขียนให้มันสวย
เขียนนี้ใหม่ เหรอ
ๆเออ
เอ้า
มาลุ้นกันว่าจะเสร็จไหมวันนี้น่ะ ขีดตรงๆลงไปเลย
ลงไป แล้ว
เออ เพื่อนๆเขาเก่งกันหมดแล้วนะ เออ มาเขียนเร็วๆก็จะเสร็จแล้ว
แม่เขียนเก่งเหรอ
นี่ไง ผลงาน คอควาย
เอ้า
และอันนี้ ขอควายได้ 2 ดาว
ยังไม่ อ้าวขาดเลย
แล้วก็ขอไข่ได้3ดาว
นะฮะ ขอขึงขังขาดเลย
อันนี้กอไก่
ก็ไก่เรื่อง
อันนี้คอควายเข้านา คอคนขาดอย่าไปจับมันสิลูก
ขอคนขาดเลย
อ้าว เขียนให้มันเสร็จลูก
ของแม่ขาดเลย
เออก็ไม่เป็นไร อย่าไปจับมันไง ขอดหัว เหมือนที่แม่สอนแล้วก็ขีดลงไปให้มันสุดเลย แล้วค่อยโค้งโค้งมา เออ นั่นแหละ เขียนให้มันถูกลูก ไปโรงเรียนคุณครูจะได้ไม่ด่าไม่ดุ เออ นั่นแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เขียนสวย เขียนอีกเร็วๆเพื่อนๆเขารอดูอยู่นี่
รอดูเลยอ่ะ
รอดูพัทยาเขียนน่ะ โค้งอีกแล้ว บอกว่าอย่าโค้ง ให้ขีดลงไปตรงๆเลย ขีดลงไปเลย ไม่ต้องโค้ง เดี๋ยวมันจะติดนิสัยแน่น่ะ มันจะเขียนไม่เป็น เขียนดีๆ เออ จำไว้แม่บอกน่ะ ไปโรงเรียนจะได้เขียนเก่งๆ เออ ต้องจำไว้อย่างนั้นเลย ขีดลงไปให้มันสุดแล้วก็ค่อยโค้ง เขามีรอยปะให้เขียนตามน่ะ
ปะวงกลมเหรอ
ใช่ เอาเร็วๆ
เช็ดมือก่อน
เขียนแล้วก็เหงื่อออก ค่อยๆเขียนก็ได้ลูกไม่ต้องจับแรง จับค่อยๆเบาๆก็ได้
กลัวมันเป็นแบบนี้
เออ นั่นแหละสวยแล้วลูก เพื่อจะได้แต่ละหน้า เออ เก่งมาก เขียนเร็วๆ ทีนี้เขียนเร็วๆ เขียนเป็นแล้วก็เขียนเร็วๆ
แม่อยากทำแบบนี้
นั่นแหละลูก ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว เขียนตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็เสร็จ แล้วก็ระบายสี แล้วก็เสร็จ แล้วก็ส่งคุณครูว่าคุณครูจะให้กี่ดาวนะ แม่บอกให้ขีดลงไปตรงๆตรงนั้นนะ ยังจะไปโค้งอีก
เฮ้ย
เห็นไหมมันไม่สวย มันมีรอยหยักข้างหลังเนี่ย เอาเขียนอีก
เอาจะดูผ้าห่มลง
ไปดูดทำไมผ้าห่ม
เอา
โตแล้วไม่ต้องดูดผ้าห่ม โตแล้วน่ะเขาไม่ดูดแล้วเป็นบ่าวแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว อีกบรรทัดหนึ่ง
เอ้าทำไมพูดเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่มแล้ว
หนุ่มคืออะไรฮะ
เอาเป็นหนุ่มก็เป็นบ่าวไงเป็นผู้บ่าวหนุ่มหล่อมีสาวสาวเยอะไง เร็วๆเอาเขียนอีกบรรทัดหนึ่ง
มันทับนึงเหรอ จะหาสวยแล้วเหรอ
เขียนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยพัญญาเขียนเป็นไหม พัญญาเขียนเป็นแล้วครับ ลูกอีกเขียนไปเรื่อยๆจนสุดเลย
เขียนไปเรื่อยๆจนสุดเลยเหรอ
นั่นแหละลูกเขียนแบบนั้นแหละ จับดีๆลูกจับดินสอจับปากกาจับดีๆเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นเลยเห็นไหม มันก็ไม่สวยถ้าไม่จับดีๆมันก็ไม่สวยนะ ต้องจับดีๆ แม่อุตส่าห์ซื้อหนังสือมาให้เขียน ต้องตั้งใจเรียนนะลูก ถ้าไม่ตั้งใจเรียนถ้าไปโรงเรียนแล้วถ้าอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย เพื่อนเขาก็จะล้อบอกว่า
ถ้าอ่านหนังสือ หรือออกเพื่อนก็จะไม่ล้อเหรอ
ใช่ก็เก่งไงเพื่อนเขาก็จะไม่ล้อ แล้วก็จะไม่ร้องไห้เขาก็จะไม่หัวเราะเขาก็จะบอกว่าพัทยาเก่งจังเลย
ล้อหัวเราะ
พัทยาทำไมเขียนเป็น
แล้วเฮียไปโรงเรียนเฮียสวัสดีครับเพื่อนด้วย
สวัสดีครับเพื่อนแล้วก็สวัสดีครับคุณครูด้วยนะ
เห็นไหมเฮียอยู่บ้านที่เปาเฮียไปโรงเรียนเฮียสวัสดีครับเพื่อนด้วยอ่ะ
ครับเอาเขียนอีกลูกเขียนให้มันเสร็จเร็วๆ
ก็จะถึงแล้วนะ
ก็จะเสร็จแล้วนะครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
อีก3ตัวลูกอีก3ตัว
ไอ้สามตัวเหรอ อันนี้ชื่อว่าตัวอะไรฮะ
อันนี้คอละครังไม่ใช่เหรอลูก
คอลังหางต้องสีทองเหรอ
ก็แล้วแต่พญาจะทา พญาจะทาสีอะไร
ถ้าสีคอระฆังมันต้องสีทองนะ สีทองมาให้ฮาจาให้ตุตบา
สีทองก็เอาสีส้มก็ได้แม่ เอาสีส้มมาสีเหลืองก็ได้ลูกสีทอง มันก็เป็นสีเหลืองนั่นแหละ
เป็นสีเหลืองเหรอ
ทองก็เป็นสีเหลืองนั่นแหละ
ทองก็เป็นสีเหลืองเหรอ
พัญญาชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่อเด็กชายสงกรานต์ศรีเวช
โอ้เด็กชายสงกรานต์ศรีเวช
ให้ยาอยู่กรุงเทพ
ครับ
เราขี่ รถผู้ใหญ่จิไป ขี่ เครื่องบินไปขี่รถแท็กซี่ไป
ครับ เออเก่งจังเลยสีเหลืองอยู่ไหนลูก สีเหลือง
สีเหลือง
อ๋อสีส้มก็ได้เอาสีส้มก็ได้อะมาระบายสีกันต่อเลยเอาสีส้ม สีส้มก็ได้ทาระฆัง ระฆังที่พระจะขึ้นมาบิณฑบาตนะพระก็ตีระฆังแป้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 ง
ที่ แม่กับข้าวกับ พี่แม่นึ่งข้าวกับพยาพยาก็
ใช่นึ่งข้าวตักบาตรอ่ะ
นั่ง อ่าง เฮียก็ได้ยินเสียงแป้งแป้งน่ะ
เออเอาเขียนลูกทาสี ทาสีให้มันสวยๆทาสียังไงให้มันสวย
ให้มันสวยๆเหรอ
ๆใช่ ให้มันสวยๆนะ เพราะว่าพัทยา ต่อไปพัทยาก็จะขึ้นอนุบาล3แล้วก็จะโตแล้ว
ขึ้น ก็โตแล้วเหรอ
ใช่
ก็ไปถ่ายรูป อยู่ไกลๆนู่นเหรอ
รีบทานเร็ว
ถ่ายรูป ไกลๆนู่น ฮะบึงกาฬอันคืออะไรฮะ บึงกาฬอ่ะคืออะไร
ๆฮะบึงกาฬก็คือบึงกาฬไงลูกก็เป็นจังหวัดบึงกาฬไง
เป็นจังหวัดบึงกาฬเหรอ
เออ พัทยาอยู่จังหวัดบึงกาฬเหรอลูก
ดูจังหวัดบึงกาฬ
อ๋อ แล้วพัทยาก็มาอยู่กับพ่อพ่อทำงานอยู่ที่กรุงเทพเหรอ
เฮียไปอยู่บ้านพ่อตุ๋มก็จะทำงานอยู่นี่แหละ
ครับ
เราอยู่นี่พ่อตุ๋มก็ไปทำงานอีก
เออเอาเขียนลูก
ทีนี้เฮียจะไป
ทาสี
กับพ่อตุ๋ม เฮียจะไปทำงานกับพ่อตุ๋มอีกแล้ว
ครับ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ สอนการบ้านลูกอยู่ที่บ้าน สอนน้องทำการบ้านหัดเขียนหนังสือ ระบายสี
อันนี้ทำไมมันใหญ่จัง
ไหนก็ทาไปเลยลูกมันจะได้ทาง่ายๆไง เออ
เอาสีเหลือง
สีเหลืองไม่เห็นไม่รู้มันไปไหน เอาสีนั้นก็ได้ระฆังมันก็มีสีเดียวนั่นแหละ ระฆังไม่ได้เป็นสีลายๆนะหลายสีนะ
ก็เหมือนอันนี้เหรอ
เออ
งั้นต้อง
จะไปทาสีชมพูระฆังอะไรจะเป็นสีชมพู
อันนี้ต้องสีชมพูนะ
ไม่ใช่ระฆังมันต้องสีเหลืองแล้วก็สีส้มหมดเลยถึงไม่มีสีเหลืองก็ทาสีส้มหมดเลย ก็ระฆังก็เป็นสีทองไง เร็ว ทาดีๆลูกทาดีๆ
สีส้มมันก็จะน้อยเล็กน้อยได้ค่าเราเยอะเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกหมดแล้วเราก็ไปซื้อใหม่
ไปซื้อใหม่เหรอ เอาซื้ออยู่ที่ไหน
ก็อยู่บิ๊กซีนั่นไง
ที่มันเป็นสีน้ำเหรอ
สีน้ำก็มี สีเมจิกก็มีที่เป็นแท่งเป็นแท่งยาวๆอ่ะ
เหรอที่ถ้าดาอยากได้เหรอ
อืม
โตแล้วค่อยเอาสีเมจิกเหรอ
ใช่
สีเมจิกที่มันเป็น ลายลายเหมือนช็อกโกแลต โดนร้อนลายลายเหรอ
เออเขียนเร็วๆวาดรูปเร็วๆ เดี๋ยวไม่เสร็จนั่นน่ะ
แค่หนูเหรอ
เออหนูน้อยน่ารัก
หนูน้อยน่ารักเหรอ ที่ไม่สมเอามาเหรอ หนู
อืม
จะลอกเป็นยาวๆน่ะ
มันไม่เสร็จง่ายนะน่ะ
ผมไม่อยาก
ถ้ายาก็อย่าไปทำขาดสิลูก เห็นไหมน่ะมันขาดหมดแล้ว ขาดก็จะไปทำให้มันขาด เออจับค่อยๆมันก็ไม่ขาด
อากากาก
รีบทารีบทา เดี๋ยวจะไม่เสร็จ เออ
สีอะไรนะ
สีส้มนี่แหละทาสีส้มหมดเลย แม่บอกนะไม่ต้องไปเอาสีอะไร
เอา
ระฆังมันมีสีเดียวทั้งสีเลย ทั้งลูกระฆังน่ะ ทาสีส้มหมดเลย
โอ้โหทาสีส้มหมดเลยเหรอ
เออ พญาเคยเห็นระฆังสีชมพูเหรอมันไม่มีหรอกลูกระฆังมันต้องสีทองอันนี้เราไม่มีสีเหลืองไงเราก็เลยต้องทาสีส้ม ไปโรงเรียนคุณครูใจดีไหม
ไม่ดี
เหรอคุณครูไม่ตีเหรอลูก
ไม่ดี
ใช่เหรอ ถ้าใครดื้อคุณครูก็ตีเหมือนเดิมนั่นแหละ
ฮะปืนรถถังก็เป็นแบบนี้เหรอ
รีบทาไม่ต้องพูดเรื่องอื่น ถ้าไม่ทานะมันก็ไม่เสร็จ เสร็จแล้วทีนี้ เพื่อนๆเขาก็รอดู
โอ้โหจังเลยอ่ะ
เขาก็จะโอ้สวยจังเลย เพราะเพื่อนๆเขาก็เขียนเหมือนกันกับพัทยานี่แหละไปโรงเรียนเหมือนกัน เขาก็เขียนกอไก่ขอไข่ไปเรื่อยๆแล้วก็ระบายสี
ฮะเห็นไหมมันก็ตัวน้อยเล็กน้อยเล็กเล็ก
ก็ช่างมัน ทาไปเลย ถ้ามันหมดก็ซื้อใหม่
บอกไว้เลย สีส้มน่ะเราไปเลย
ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าซื้อขนมกินอีก ซื้อขนมขนมมันหวานมันไม่มีประโยชน์นะลูก มีแต่ทำให้ฟันผุ ซื้อสีแม่ซื้อให้เยอะแยะได้เลย ถ้าปัญญาตั้งใจเรียนน่ะ
ถ้าให้ยาโตแล้วให้ยาก็อาจจะเอาสีเมจิก
เออ ถ้าปัญญาโตแล้วปัญญาก็ทาสีเมจิกได้ไง
เหรอ ถ้าให้ยาไม่โตให้ยาจะเอาไปทามืออะไรที่เปื้อนหมดเลยเหรอ
ใช่ เสื้อผ้าก็สกปรกเลอะเทอะ เข้าในเล็บอีก
เอ้า ทำไมมันเป็นแบบนี้แล้ว ก่อน
เราใส่นี่
ห้ามแล้วให้หน่อย
เราดีๆ เออ ยัดเข้าไปให้มันสุดๆเลยสีอ่ะ แล้วก็เหลา ค่อยๆเหลามันจะได้ไม่หัก
เดี๋ยวเช็ดมือก่อน โอ้
เออ พอแล้ว เอาทาต่อ
มันก็สีส้มเหมือนกันเหรอ
ทาสีส้มหมดเลย
โอ้โห
ก็เราไม่มีสีเหลืองนะสีเหลืองไปไหนก็ไม่รู้ แล้วถ้าพ่อกลับมาเห็นพ่อก็บอกอุ้ยพัญญาทำไมทาสวยจัง
เฮ้ย
เออ พี่นีน่ากับพี่ป๋องก็บอกว่าโอ้พัญญาทำไมพัญญาทาสีสวยจังเนี่ย ใครทาให้พัญญานี่ พัญญาของพัญญาทำเองเนาะ
โอ้โหสวยจังเลย
พัญญาทำเองครับ
ฮะหุ่นยนต์นะมันเครื่องใหญ่ไหม
อย่าไปสนใจมันหุ่นยนต์นะลูก ทานี่เสร็จก่อนค่อยไปสนใจหุ่นยนต์
มันก็จะยิงปืนใส่ อีกคนเหรอ
ไปสนใจทำไมหุ่นยนต์ แม่บอกว่าทาเสร็จแล้วค่อยไปถามเรื่องหุ่นยนต์ ทำไปทีละอย่างสิลูก คอระฆังยังไม่เสร็จเลย เออ นั่นแหละ มันก็จะสวย ก็จะเสร็จแล้ว ทาไปเลย แล้วค่อยเหลาอีก แม่บอกให้ทาไปเลย
ก็มันเป็นแบบนี้
แบบนั้นก็ทาได้
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย ไม่รู้เรื่องได้ยังไง แม่นี่ เกิดก่อนพัทยาอีก แม่ก็ต้องมาสอนการบ้านพัทยาอยู่นี่ไง
ไม่หาถ้าเขียน เครื่องใหญ่มันเป็นแบบนี้
เออ นี่ไงก็เหลาอีกก็ได้ เอาเหลา เออ เอาใส่นี่ เดี๋ยวเราใส่บ้านมันสกปรก ยัดเข้าไปให้มันสุดๆ แล้วก็หมุน เออ
โอ้โหทำไมมันไม่แหลม
แหลมทำดีๆ
ก็มือเขาจะเปียก
ก็เหลาไม่เป็นมันเป็นแบบนั้นแหละ ต้องหัดเหลาเอง ต้องช่วยเหลือตัวเองนะลูก ไปโรงเรียนจะได้ทำเป็น
ฮะเห็นไหม เหลากบคุณครูเท่เลยมีที่หมุนเป็นกล่องแบบนี้เลย
อ๋อ อันใหญ่ๆฮะเหรอ
ที่มัน หมุนมือหัน
ครับครับ
รถไถน่ะ
เดี๋ยวแม่จะซื้อให้แบบนั้นแหละ
พี่อยากเอาแบบนี้อ่ะ
อยากเอาต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจระบายสีให้มันเสร็จ
ถ้าสีหนาระบายนะ นานเหรอ
ไม่นานหรอกถ้าระบายเร็วอะ ถ้าระบายไม่เร็วมันก็นาน แต่ถ้าระบายไม่เร็ว วันทำไม่ทำ บางวันก็ทำ บางวันก็เขียน บางวันก็ไม่เขียน มันก็ไม่เสร็จง่าย
ถ้า ทำ น้อยมันก็จะทำ เสร็จง่ายเหรอ
ไม่เสร็จ ต้องทำไปทีละหน้า เขียนหัดเขียนแล้วก็ต้องมาทาสีให้มันเรียบร้อย ทำไปทีละหน้าละหน้าแล้วมันก็จะเสร็จแล้วก็จะสวยงามด้วย เวลาไปส่งคุณครูคุณครูก็จะตรวจให้คะแนนเยอะ
คะแนนเยอะปิ๊บปิ๊บ
เออ
ปิ๊บปิ๊บ
ก็ได้หลายดาวไงลูก
ปิ๊บปิ๊บเหรอ
ก็จะได้หลายนะ
วาดใหญ่เลยเหรอ
เออก็จะได้หลายดาว นี่ไง
ได้ได้ดาวเหรอ
สวยไหมเนี่ย
สวย
เออสวยแล้วเห็นไหมระฆังมันต้องเป็นสีทองสีส้ม สีเหลืองก็ได้นะเพราะว่ามันไม่มีสีเหลือง เคยเห็นระฆังอยู่ที่วัดไหม นั่นแหละ
อันนี้ตัวอะไรมัน
อันนั้นก็ทาเหมือนกันลูกสีเดียวกันเลย สีส้มหมดเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเอาสีอื่นนะเอาสีส้มหมดเลย อะ พัญญา เร็ว
เราเร็วเร็วมันมืดแล้ว
ๆมันทาได้อยู่
ก็ น้อยนะ
วันนี้ฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลย
ฝนตกแรงก็เหยียบข้าวอีกฝนตกแรงก็เหยียบข้าวอีก
เบียดทำไมข้าว
เอา ก็ให้อยากกลัวนะ อ้าวอ้าว <laughs> แบบนี้
เออ
เหยียบข้าวเฉย ไปล้างขาออกเฉย
ท้องฟ้ามืดครึ้ม คอระฆังข้างฝา ต่อไปก็จะเป็นงองูใจกล้า ใช่ไหมลูก
ต้องเป็นสีเขียวรถถังก็สีเขียวงูก็สีเขียวเหรอ
งูมันก็มีหลายชนิดนะ บางงูมันก็เป็นสีลาย
สีลายลายให้รถถังก็ไม่สีลายลายเหรอ
ๆไปสนใจอะไรรถถัง อยู่โรงเรียนคุณครูไม่ได้สอนเรื่องรถถังนะลูก
ถ้า คุณครูเป็น ทหารคุณครูก็
นั่นแหละ แล้วก็ทาตรงนี้ด้วย ทาตรงนี้แล้วก็เสร็จเห็นไหม
อันนี้ไม่ท่าหรอก
เอออันนั้นไม่ทาก็ได้ ข้างในมันอะทาสี อะไร สีดำก็ได้ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นไม้ลูก
ตรงนั้นมันก็จะเป็นไม้เหรอ
ไม้ที่เวลาเราเคาะระฆังอะมันก็จะดังแป้ง ปังข้างในอะ ไม้หรืออะไรแม่ก็ไม่รู้
ก็จะ เขย่าแบบนี้เขย่าแบบนี้เหรอ
เออ มันก็จะขยับไปมาเสียงดังเลย แล้วพระน่ะ ตอนเช้านะพระจะขึ้นมาบิณฑบาตนะ เขาก็ต้องมันจะเป็นไม้ ตีระฆังอ่ะ ตอนเช้านะดังแป้งแป้ง
ปังปัง
อ้าวเสร็จแล้วครับ คอระฆังเสร็จแล
จะเอาสีตามแล้ว
้ว สีก็จะหมดแล้ว หายหมดแล้ว เพราะว่าพัทยาน่ะ ทำหาย
ต้องซื้อสีใหม่เลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยซื้อนะลูกนะ
ซื้อสี อะไรนะ
สีเมจิกไง
สีเมจิกอะ
สวยหรือยังลูก
พอละ
เสร็จแล้ว อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยลูก
บ๊ายบายเดี๋ยวข้อหยีบาเขียนใหม่นะ
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ